สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวหนุ่มอีสาน Channel มาแล้วครับผม เฮาก็มาอยู่กันที่ของงัวเช่นเก่าเช่นเคยนะครับเนาะ วันนี้บ่าวหนุ่มพาพี่น้องมามองงัวนะครับ มาดูวัวงามเช่นเคยครับพี่น้องครับ มื้อนี้อยู่ที่บ้านหนองคำนะครับผมพิกัดบ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับเนาะ เดี๋ยวเฮามาร่วมพูดคุยกับเจ้าของงัวพี่น้องครับคุยกับพ่อเพิ่นนะครับผม ถามถึงความเป็นมานะครับเนาะแล้วก็มีงัวจักตัวนะครับผม ไปกันเลยพี่น้อง สวัสดีครับพ่อครับ พ่อซื้อหยังครับวันนี้ บอกพี่น้องคนนี้
สี่คน ชื่อคน
พ่อพลนะครับเนาะ
อืม
พ่อเลี้ยงเจ้าโตด้วยว่า
สี่โต
สี่ตัวนะพ่อเนาะ
เออ
มีอย่างนี้ครับพันธุ์อย่างนี้นี่
ต้นนี้ต้นมีบ้ามันกับบ้าสิ้น
บราซิลตัวเดบราซิลตัวเดบามันพ่อ
เออต้นต้นนั้นบ้ามัน
ตัวนี้บามันตัวนี้บราซิลป่ะ
เออ
อืมอุ้ยหูงามนะพ่อเนาะ
เออ
เลี้ยงมาโดนเราพ่อง่วนี่
เออ
เจ้าปีแล้วครับ
ต้นนี้จะสามปีกว่า
คลองนี่บ่
เออสามปี
คลองนี่สามปีกว่า
มานี่เจ็ดเดือนละ
อืม อันนี้จะเดือนมาพอเนี่ย
เจ็ด
ช่วงนี้งวดราคาขึ้นพอบ่ขายบ่ งวดมีราคาช่วงนี้
พอท่านขายหรอกเดี๋ยวพัน
อ๋อบ่ท่านอยากขายเอาพันธุ์มันนะพอเนาะ
เออ
เลี้ยงเอาพันธุ์มันพี่น้องครับ
กินแล้วราคาต้นละแสนกว่าเขาซื้อมาบอกไปทายเขาบอกกุ้งนำ
ไปไทยมาหมดเลยครับท่านนะ
บอก
อืม แล้ว
ต้นนี้พัน
บ่ได้เอาออกคอกกับพ่อช่วงนี้
ช่วงนี้บ่ได้เอาออกของหน้าฝนบ่ได้เอาออก
เป็นยังครับคือบ่ได้ออก
เอา เอามันบ่มีที่เลี้ยงเลี้ยงมันที่มันแคบ
อ๋อเพิ่นอันนี้เนาะ
ที่มันแคบ
มันมีพื้นที่มันแคบ แกเอาหญ้าเอาเอาหญ้ามาแต่ใจพอนี่
เกี่ยวหญ้าในสวน
อยู่สวน กินหญ้าหรือกินเฟืองเป็นหลักครับพ่อครับงัวตัวนี้
กินทั้งหญ้ากินทั้งเฟืองผสมกัน
ผสมกันนะครับโอ้แต่ว่าขี้งัวคือลายที่พี่น้องครับ ขึ้นหนาได้ขี้งัวนี่
นั่นแหละกินหญ้ากินหญ้ากับกินเฟือง
บ้าพี่น้องครับ
ฟาง
สูงจนเพื่อนเลยครับผมกว้างขี้งัวนะครับเนาะ
เออ
สมมติว่าสมมติว่าต้นนี้สิขายสมมติต้นนี้สิขายพอพอสิเปิดเท่าใดสมมติสมมตินะ
มาเปิดแสนกลัว
แสนกว่า แต่ว่าผมก็ว่าเหมาะสมราคาพี่น้องครับมันโครงสร้างงัวติแหละครับผม สูงใหญ่นะพอเนาะ
เออลงไงหนาเลยหนางาม
สูงใหญ่หูงามนะครับผมทองอีกพี่น้องครับ พร้อมทองนะครับผม สี่ตัวนะพอเนาะแล้วก็ มีทองตัวเดียวบ่ครับพ่อ
ต้นนั้นต้นนี้
เดี๋ยวพอพายางไปเมืองตะบนเนี่ย
สามเดือน
พายางไปเมืองพังผลเนี่ย
ต้นนี้ก็พ่วมพ่วม ได้เพราะถ้าถึงยี่สิบผสมพอท่านไหนพอยี่สิบวัน
ตัวใดตัวน้อยนี่บ่
แน่นอน บ้ามัน
บ้ามัน โอ้เดี๋ยวนี้งัวบ้ามันกับมาแรงได้พอ
มาแล้ว
มาแรงมาแรง ไปของได้ก็มีแต่แต่แสนแต่แสน
ลูกที่แหลม อีนี่
สีแหลมบ่บ่นี่
เสื่องเออเสื่องแห้ง
โอ้พี่น้องครับ ตัวนี้ท้องบ่ครับ
ท้อง ท้องได้สี่เดือนนะ
หน่วยพ่อแม่น พี่นาสิบ่ได้งัวน้อยอีกสามตัวบ่พ่อ
ได้สามหุ่นแล้ว
ป้าพี่น้องครับนี่แหละครับผมผมคือ คือขอดีนะครับผมที่เพิ่นแบบ อ่าคนเลี้ยงงัวนะครับเนาะแต่กับบ่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินพี่น้องครับกับบ่จำเป็นต้องขายนะครับเนาะ บ่บ่จำเป็นต้องขายครับเลี้ยงเอาลูกเอาพันธุ์นะครับเนาะ
เออเอาพันแล้วก็ขายเลย
ตอนนี้เพิ่นก็มีทองอยู่สามตัวพี่น้องครับมีล้อออกตัวหนึ่งนะครับเนาะ พี่น้องคิดเมืองนะ งัวตัวละห้าหมื่นตัวละแสนน่ะ ออกปีละสามตัวพี่น้องครับสองปีออกเท่านึง คุณนะ หยุดหลายนะครับเนาะ
ปีละลูก
ปี ปีละลูกปีละแม่นะพ่อ
เออปีละลูก
สลับกันนะพ่อเนาะ โอ้พี่น้องครับสุดยอดเลยครับ แต่ก่อนมีอะไรก็นี่บ่พอหรือว่ามีประมาณสำนี่
มีหลายคนนี่เดี๋ยวแต่ก่อนมันมีแปดโต้
แปดโต้
ขายไปที่ใกล้สามเดี๋ยว
โอ้ขายไปบีก้าสาม
ยืน
พี่น้องครับ
มันเบิ่งซื่อๆ
แต่ละโต้นะครับผมหนึ่ง ต้นนี้กับหูใหญ่พี่น้องนั่นกับหูใหญ่
ตัวนี้
ต้นนี้แม่ลูกบ่พ่อ
ไอ้ตัวนี้นี่ลูกลูกแม่นี่
อ๋อรู้ไหมนี่
เออแม่มันมามามันบ่กินนมนมมันปลานมมันก็เลยผอมก่อนมัน
อ๋อ โอ้มีแต่ตัวหูใหญ่เลยตัวนี้
เออ
แต่ว่ามักแต่ว่าแม่นี่มักแห้งพี่น้องครับไอ้แม่ทอง แม่นี่ครับพี่น้องครับ
อย่าอย่าอย่า
พี่น้องเมืองหูดิล่ะ
ฮึฮึ เรื่องกิน
โอ้ครับสุดยอดเลยครับพี่น้องครับ
เอาแม่นี่เราไปออกโซ่
โซ่ใส่
โซ่ให้เขาเบิ้ง ทายไปว่าซั่นดอก
อ๋อ ทางไอ้ทางตารางขอกไปสมพอคอยไอ้ ไต่ขอกหมอเอกไปเห็นไหม
แต่ของไม่ของวันตาตาประสัน
กำลังเห็นไหมกำลังอันนี้
ตาประสันโอ้อันนี้หมอบ่ตาบ่เพียงผู้ซอยบ่เพียง
อ๋อ ฟังฟันหุ่นนะ
เออแปลเฮือนตะบิดน่ะ
สองโตเห็นอยู่หัน
นั่นละ
มาตั้งแต่เมืองอยู่
ของตาบ่เพียง
ขี่พานอยู่
นั่นแหละงัวเขามาแต่ฝุ่นทั้ง
อืม
ขวางมูล
พี่น้องครับเมืองเมืองครับเมืองแห้งควางนี่ โอ้พี่น้องครับมากอีหลีครับซาใจแห้งครับผมต้นใหญ่แห้ง
ของมันของมันต่ำโผล่แล้วมันเบิ่งกูสัตว์
เพราะว่าราคาสิตกก็พอช่วงนี้
บอก
หรือว่าสิยังคงสิต่อไป
เนี่ยสิมีแต่สิต่อเรื่อยต่อ
<laughs> พอเรามีแต่สิราคาขึ้นไม่
ตอนนั้นเขาซื้อมา ซื้อมา เท่าไหร่เขาซื้อมา เจ็ดหมื่นเขาให้แสนกว่านั่นแม่หูยาวอยู่
โอ้
เขาเขา
มีแต่จะแพงไม่นานพี่น้องครับเพิ่นว่า นี่แหละครับผมจากปากเกษตรกร ผู้เลี้ยงงัวของแท้พี่น้องครับ เฮาสิได้เห็นหมดทุกอย่างเลยครับทุกมุมมองนะครับเนาะ บ่ต้องแบบว่า บ่ต้องผ่านพ่อค้านะครับผมบ่ต้องแบบ บ่ต้องเอาคำงามที่สวยหรูนะครับเนาะ โอ้มีคนทักมาแต่ละเห็นจังซี่นี่ ที่โอ้ย
เอาเสียมไปป่วยไปเลยว่ะ
พี่น้องครับ เราเลี้ยงไก่ง่วงผมเลยนี่ ที่ มีหอนไก่ง่วงพี่น้องครับเป็น ฟาร์มเป็นคอกผสมผสานพี่น้อง
เราไปสวนสัตว์
ผสมผสานเลี้ยงสัตว์
ไอ้โยกเข้มไปส่งไปขอนแก่นแล้วหกโต
ฮะ
หกโต
เอาไปอย่าง
เขาก็เอามามาเลี้ยงไปมาซื้อไปเลี้ยงเขามาไปเลี้ยง
อ๋อ
หกโตสามพัน
หมูมันบอกหกตัวสามพัน ตัวละหาร้อยดิจัน
ตัวละห้าร้อยนั่นมัวนั่นรุ่นนั่น
ป้าพี่น้องครับ
รุ่น
เพื่อนมีหอยแกงหอนะครับผม
เนี่ยรุ่นนั่นรุ่นกลาง
อ๋อ ก็คือว่ารุ่น รุ่นรุ่นที่ซื้อไปเลี้ยงไปเลี้ยงเอาเนี่ยรุ่นกลางๆบ่
รุ่นกลางรุ่นรุ่นซี่รุ่นซี่นี่นี่พูดรุ่นพูดรุ่น
รุ่นกลาง พี่น้องครับไก่ง่วงคูละพันนะครับผม คูละพันพี่น้อง
ไก่เขาจะย่ำได้หรอพ่อใหญ่พ่อเด้
ตายละ
ย
ผู้บ่แม่นว่าปล่อยไก่บ่
อือ
นี่ไก่เขาที่เขาคอก
พี่ครับ
ไก่ตัวไหนหรอ
รุ่นใดนู่น รุ่นใด
นี่นี่รุ่นนี้คู่ละห้าร้อย
นี่ครับรุ่นนี้พี่น้องครับเพิ่นขายคูละห้าร้อยนะครับผม
แน่ นั่นละคู่ละห้า
นี่บ่ โอ้ ไก่ง่วงก็มีราคาพี่น้อง
นี่ราคาเป็นรุ่นว่าหันนี่รุ่นนี้คู่ละพัน
แสดงว่าในคอนี่ขายได้หมดสุอยางพี่น้อง
ได้หมด
เป็ดได้เป็ดบ่เรือบ่เป็ด
เป็ดก็เหลือฝุ่นในคอฝุ่น เป็ดก็มี
อ๋อ
หมาก็ขาย
มา
ไทยโอ้เจ๊กระทายที่ไหนผู้ไทย
นี่แหละครับ
ขายเอาคนนี้ช่วยเรื่อง
วิถีชีวิตนะครับผม กระแสวัวมาแรง
พูดเป็ดขอบพูด
นี่บ่
ก็นั่นละเป็ด
เดี๋ยวแต่ของงอนพอ นะครับ ง่ายขนาดแล้วครับผม เป็ดก็มีนะครับ เดี๋ยวครับเพิ่นมีหอดเป็ดนะครับผม พิกัดนะครับบ้านหนองค่ำพี่น้องครับบ้านหนองค่ำตำบลน้ำค่ำนะครับผมอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับเนาะจากพิกัดอยู่บ้าน บ้านนมนะครับผม พูดครับบ้านบ้านนม อยู่บ่ไก่อยู่นะครับบ่ไก่นะครับผมเขามากอะ สามารถนะครับผมอ่าทักมาทาง อ่า ทาง ปนมเหมือนนะครับเนาะคอมเมนต์มากันได้ครับว่าสิเขามาเมือง งัวเมืองไก่เมืองหยังทั้งผีเด้อกะ สามารถคอมเมนต์มาได้พี่น้องครับผมก็สิ ถ้าผมสะดวกนะครับผมก็สิตอบรับนะครับเนาะอย่างดีนะพี่น้องครับ พาเลาะนะครับผม โอเคครับ <coughs> บ่าวหนุ่มตื่นว่ายังมื้อเช้าพี่น้องเนาะก็เลยถ่ายรอบตัวพี่น้องครับ เพราะว่าบ้านมนุ่มนี่ บ้านน้องคำนะครับผม อุดมสมบูรณ์นะครับเนาะมีสุยางพี่น้องครับ งัวเนี่ยมีเลี้ยงแทบสี่สุเฮือนพี่น้อง ถูกหลังคาเฮือนนะครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้องครับที่มีงัวนะครับเนาะ ก็ สีนำเสนอ มาพี่น้องเมืองเรื่อยๆนะครับเนาะมาฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามกด subscribe นะครับเนาะที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จังสีบันทึกวิดีโอของมนุษย์นะครับเนาะ มันก็สิเลาะเรื่อยๆพี่น้องครับเลาะตามสไตล์นะครับผม อย่าเบื่อกันด้วยพี่น้องเด้อช่วงนี้ก็มีลงคลิปงัวรู้ๆครับ รัวๆนะครับเนาะเพราะว่า เนื่องด้วยช่วงนี้กระแสงัวมาให้พี่น้องครับพอนุ่มอยากนำเสนอ งัวแต่ละคอกแต่ละคอกแต่ละฟาร์มนะครับผมพูดคุยกับเจ้าของงัว หน้าคอกหน้าฟาร์มนะครับเนาะเขาสิได้ เขาสิได้อีหยังมากมายมากกว่าคำว่า อ่าเป็นรายการเป็นรายการทายงัวนะครับพี่น้องเนาะเพราะว่าผมก็จะเป็นประมาณว่า สิพูดคุยอีหลีพี่น้องครับจริงจังนะครับผมแล้วก็พูดคุยกับตัวเจ้าของฟาร์มอีหลีแล้วก็ ถึงแนวคิดกันแท้นะครับเนาะแล้วก็เดี๋ยวความเร็วพี่น้องครับบ่มีสคริปต์นะครับผมถามไปว่าไปนะครับเนาะถ่ายไปนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้แหละครับผม โอเคครับพบกันคลิปหน้านะครับเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ